ที่นอนต้องวางบนเตียงเท่านั้นเลยหรือ ผมบอกเลยไม่ใช่นะครับ พี่บางท่านเนี่ยซื้อที่นอนวางกับพื้นได้นะครับ พี่บางท่านซื้อที่นอนวางกับเตียงได้นะครับ แต่ที่นอนเนี่ยควรจะวางอยู่บนพื้นผิวอะไรก็ได้ ที่เรียบและรับน้ำหนักที่นอน ผู้นอนและกิจกรรมบนที่นอนได้ โดยที่ไม่หักไม่โค้งไม่ยวบ อันเนี้ยถือว่าได้อยู่แล้วนะครับ นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะ ว่าที่นอนเนี่ยวางบนพื้นก็ได้ วางบนเตียงก็ได้ขึ้นอยู่กับตามความชอบ แต่ในกรณีกับการเป็นทริคเล็ก ๆสำหรับพี่บางท่านเนี่ยจะเอาที่นอนวางบนพื้น คือต้องบอกงี้ ที่นอนหนึ่งตัวเนี่ยเวลาวางบนเตียงอ่ะมันคงไม่มีใครหรอกครับ ที่ขึ้นไปเหยียบบนที่นอน เวลาขึ้นเตียงเนี่ยก็ขึ้นอย่างนี้แล้วก็นอนเลย ถูกไหมแต่ถ้าที่นอนวางกับพื้นอ่ะ มันหลีกหนีไม่ได้นะครับ ที่พี่ต้องเหยียบบนที่นอนแล้วเดินเข้าไป ถูกปะเกิดจากว่ามันก็ต้องก้าวขึ้นไปแล้วก็นอนเลย ที่ผมจะบอกอย่างนี้เพราะเกิดจากว่าถ้าพี่เอาที่นอนวางกับพื้นไม่ใส่เตียง ความสูงของที่นอนคือมันเตี้ยมาก พี่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะถ้าเป็นตัวโครงสร้างที่นอนสปริง เวลาพี่เหยียบเนี่ยสปริงออกแบบมารับน้ำหนักในวงกว้าง แต่เวลาพี่เหยียบเนี่ยมันคือช่วงความกว้างของเท้าที่รับน้ำหนักจากศีรษะลงสู่เท้าเลย สปริงบางตัวอาจจะมีการบี้ได้ ในกรณีกับการถ้าพี่จะเอาที่นอนวางพื้นในทางที่ดีผมธันวาแนะนำเอาที่นอนแบบไม่มีสปริงนะครับรู้ไหมเพราะอะไร พี่จะกระโดดจะเหยียบทำยังไงก็ได้ เพราะตัวยางมันหล่อเต็มทั้งก้อน เรื่องการปิ้นของตัวชั้นยางพารามันจะไม่เป็น แต่ถ้าเป็นเอาสปริงวางบนพื้นเนี่ยสิ่งที่ควรระวังคือการเหยียบบนที่นอน เพราะสปริงจะมีการปิ้นและหักได้ จะส่งผลถึงการใช้งานที่อายุการใช้งานจะสั้นลงนะครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่า ถ้าจะที่นอนวางพื้นต้องเป็นอย่างนี้ ที่นอนวางได้ทุกที่จะวางบนพื้นหรือวางบนเตียงเอาตามใจชอบเลย อืม